ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่คือช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
โอไฮโอโกไซมา
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ไง
สวัสดีอรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าครับ
แปลว่าสวัสดีใช่ไหม ตอนเช้าใช่ไหม
ตอนเช้าตอนเช้าครับ
แล้วพอทำตอนบ่าย
โอไฮโอโกไซมาตอนบ่าย
นั่นนั่นเละแล้วเละแล้ว
ไม่ โอไฮโยนี่ตอนเช้า
อ่า
อ่า
คอนนิจิวะตอนบ่าย
ไม่คนที่จิวะไม่ใช่ฮะคนนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
โอไฮโยคอนนิจิวะคมบังวะ
อันนั้นเป็นการ เขาเรียกอะไรเคารพกันอะแสดงความเคารพแต่ไม่ได้แปลว่าเช้าบ่ายอย่างที่คุณพูดเดี๋ยวไปฟังเขา
ก็นั่นแหละฮะก็คือเช้า
ฟังเขาดี
เลยดีกว่าเพราะ
อ่า
กว่าฟังเขาดีกว่า
อะไรรู้ไหมเพราะว่าจริงๆร้านนี้ชื่อร้าน OHAYO
โอไฮโอ
OHAYO นะครับแล้วก็เป็นเชฟญี่ปุ่นจริงๆ
ครับ
และเจ้าของก็เป็นญี่ปุ่นจริงๆแต่ราคาไทยครับราคาจับต้องได้แนะนำเลยถ้าอยากกินอาหารที่พ่อครัวเป็นญี่ปุ่นจริงๆก็คนนี้ญี่ปุ่นจริงๆทำเลยแล้ววันนี้เมนูที่นำเสนอคือแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ครับ โอ้โห ฮะ ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเชฟของผมในวันนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะแต่พูดไทยได้เพราะอยู่เมืองไทยมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะฮะ
โอ้ครับ
คุณโยชิเทรุ อิโนชิตะจากร้าน OHAYO
ไม่ต้องไม่ไม่ใช่
おはようございます。
อ่านี่เนี่ย
おはようございます。
เดี๋ยวพี่โยต้องอธิบายเราหน่อยแล้วอย่างตอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนเช้านี่คือโอไฮโอโกไซมัส
เช้า
ใช่ครับ
โอไฮโอแปลว่า
พี่โย
おはようแปลว่าอะไรครับ ก็คือเหมือนกับสวัสดีกับสวัสดีครับ
สวัสดี
อ่า
เออก็คือมันจะเสียงสั้นกับ
อ๋อ โอไฮโอ
อาไฮโอ
โอไฮโอโอไฮโอ
อ๋อก็คือหมายถึงสวัสดี
แล้วแล้วหนูเข้าใจถูกไหมว่าตอนบ่ายนี่ตอนนี้ตอนบ่ายคือคอนนิจิวะ
こんにちはถูกครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่
โก
ถูกครับ
ตอนตอน
เก่ง
เก่งมาก
กลางคืนตอนกลางคืนคือโคมังวะ
เก่งอะฮะเก่งครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เก่ง
อ๋อ
ก็คือ
มากเลย
แล้วถ้าดึก
โอไฮโออะไรไม่ไม่ต้องมีโอไฮโอแล้วเหรอ
ไม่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 โอไฮโยคือตอนตอนเช้าครับตอนนี้ตอนเช้าพอเลยเที่ยงไปแล้วเป็นคอนนิจิวะ
สมมติตอนบ่ายเจอกันก็ อ๋อพอเจอกันก็โคนิจิวะ
ๆแล้วตอนเย็นอะไรนะ
คอนนิจิวะตอนบ่ายตอนตอนคืนคือโคมังวะ
อ๋อ
อ๋อแล้ว
อืม
ถ้าดึกๆก็คือ
ก่อนนอนนะก่อนนอน
นอนเถอะวะ
อ๋อ
นอนก็おやすみなさいですครับ
อ๋อนี่นะครับนี่ครับแล้วจริงๆแล้วมาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
ครับครับ อ่าผมอยู่เมืองไทยยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ
โอ
ยี่สิบเจ็ดปี
ครับผม
้พูด
แล้วก่อนที่จะมาทำตรงนี้เนี่ยเป็นล่ามนะครับเป็นล่าม
อ๋อเป็นล่าม
ครับผม
ภาษาไทยด้วย
ครับ
ภาษาอังกฤษด้วยเขาได้เขาได้ทั้งสองภาษาภาษาญี่ปุ่นเขาพูดได้อยู่แล้วนะฮะพูดได้
โอ้ดีจังเลย อ่า
ครับผม
อยู่แล้วก็ก็เป็นล่ามธุรกิจหมายถึงการทำธุรกิจก็คือญี่ปุ่นมาทำธุรกิจก็เอ๊ะจะติดต่อไงกับคนไทยเขาก็สามารถแปลให้ได้นี่อยู่เมืองไทยอยู่ไปอยู่ไปสักเท่าไหร่ถึงมาเจอผู้หญิงไทย
คนนี้ก็เป็นคนแปลให้
โอ้โห เจอกับคุณตู่ก็เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
สิบห้าปีที่แล้ว
อ่าไม่ใช่ครับตอนนั้นสิบเจ็ดปีที่แล้วครับผม
สิบเจ็ดปีที่แล้วเขาทำอะไรเลยถึงไปเจอเขาเขาทำอะไร
ก็เมื่อก่อนนะครับก็คืออ๋อคุณตู่เนี่ยมีโรงงานเย็บผ้า
อ๋อ
แล้วพอดีลูกค้าผมเนี่ยต้องการที่จะเอ่อทำเสื้อของหมา
อ๋อ
ก็คืออยากจะผลิตที่ไทยแล้วก็ส่งออกญี่ปุ่นด้วย
อ๋อเวลาเวลาพอเรานึกถึงหมานึกถึงเขาเลย
เออ เออ พอดีเนี่ยผมหาโรงงานเย็บผ้าในไทย
อ๋อ
และได้โอกาสเจอกับคุณตู่ด้วยอะครับครับ
อ๋อนี่ครับคุณตู่นี่อยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดี
สวัสดี
และสุภาพ
ครับ
ครับ
บุรุษข้างๆนั่นคือลูกชายใช่ไหมครับ
อ๋อลูกลูก
ทีม
ที่อ๋อ
น้องครับ
ลูกน้อง
ลูกน้องนะแม่ไม่ใช่นะเห็นนั่งอยู่ด้วยกันนึกว่าลูกชายนะเป็นทีมเฉยๆนะครับ
ลูกน้อง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็เลยมาแต่งงานกันแล้วก็อยู่ร่วมกัน
อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
อย่างมีความสุขมากมีความสุขไหมอยู่กับเขา
โอ้มีความสุขมากครับ
เขาชอบเขาชอบจริงๆเขาชอบเขามีความ
ครับ
อืม
สุขแล้วก็เลยมาเปิดร้านอาหารเป็นอาหารญี่ปุ่น
ครับ
ครับผม
ร้าน OHAYO อยู่ตรงไหนครับ
อ่าอยู่ที่โชคชัยสี่อ่าระหว่างซอยหกหนึ่งหกสามนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวนะอยู่ในโชคชัยสี่เลยใช่ไหม
อยู่
ครับติดกับถนนโชคชัยสี่เลยครับ
ระหว่าง
อ๋อซอยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด หกสิบสาม
ครับผม
หกสิบสาม
อยู่ระหว่างกลาง
ระหว่าง
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
นะนะครับขายอะไรบ้างครับ
ขายอาหารญี่ปุ่นครับ
ครับผมตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยอาหารญี่ปุ่น
สักกะบูยายาวลบ
อ๋อไม่รู้จักไม่รู้จักโอ้โหนี่อยู่
ไม่เดี๋ยวก่อน อาหาร
อยู่ยี่สิบเจ็ดปีไม่รู้จักสากกระเบือยันเรือรบ
เดี๋ยวก่อน อาหารนี่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างหมายถึง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอ่า
ซูชิซาซิมิ
กับ
อ่า
ก็อาหาร
แกงกะหรี่
ราเมง
อาหารอาหารญี่ปุ่นแล้วก็บางเมนูก็เอาใจคนไทยด้วยก็ดัดแปลงนิดนึงนะครับ
อ๋อ
อ๋อก็มี
ครับ
ดัดแปลง
ดัดแปลงอะไรอย่าง
ครับ
ให้เข้ากับคนไทยด้วยนะ
ครับผม
เนี่ยผมเห็นอันนี้ผมก็แบบเออช็อกโกแลตนี่น่ากินจังเลย
ครับ ไม่ใช่ช็อกโกแลตครับอัน
ครับ
อ๋อ
นี้คือ
อ่าก้องแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ
ก้อนแกงกะหรี่
อ๋อก้อน
ครับ
ญี่ปุ่น
แกงกะหรี่
ครับ
นี่ท่านผู้ชมเวลาที่เขาทำ
เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นคุณผู้ชม
หนูหนูนึกว่าช็อกโกแลตจริง
ไม่ใช่ครับก้อนแกงกะหรี่และชอบที่เขาพูดมากโยเขาพูดบอกว่าคนญี่ปุ่นนะถ้าทำแกงกะหรี่เนี่ยนะไม่ต้องพูดเลยนะหลับตาทำยังทำได้ทุกบ้านเลย
อ่าไม่แน่ใจว่าหลับตาทำได้หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อแต่หมายถึงว่ามันไม่ได้ยาก
หมายความว่า หมายหมาย
มันไม่ได้ยาก
แต่ว่าแต่ว่าแม่บ้านส่วนใหญ่นะครับก็ทำเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมนูแบบเด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับ
อ่า ใช่ใช่
ผมรู้แค่ว่าแกงกะหรี่เนี่ยยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยเพราะเวลาเรากินตามร้านอาหารนะมันจะมีความแบบโอ้โหอันนี้มันคงผ่านมาหนักแล้วอะมันถึงแบบ
ครับผม
อืม
เข้มๆมาเลยอะ
ครับ
อ่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดท่านอยากจะทานแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอร่อยอร่อยจะทำไง
ฮะ
ครับ
และจะต้องไปที่ไหนไป OHAYO นี่แหละราคาก็เป็นมิตรเป็นกันเองเดี๋ยวให้ดูนะยังไม่บอกตอนนี้ไม่บอกว่าจานเท่านี้จานเท่านี้
โอ้โห อ่าอ่าอ่า
ใหญ่มาก
อย่างนี้เลยแล้วดูวิธีการทำว่าเท่าไหร่นะฮะ
ฮะ
ครับผม
เราดูพร้อมๆกันเลยครับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นจาก OHAYO ครับ นี่ครับนี่ร้านเขาเห็นไหมแล้ว
โอ้น่านั่ง
อ๋อใช่ครับ
น่านั่งไหมเล่าน่านั่งนั่นภรรยานะครับนั่นภรรยานะครับนี่ครับโอไฮโอโกไซมาส
โอไฮโอโกไซมัส งั้น ครับ เครื่องของญี่ปุ่นนะครับก็เอาเอาหมูสันคอใส่ผงกะหรี่ผงกะหรี่ไทยด้วยนะครับเพราะว่าใช้กับหมักหมูอะค่ะ
เริ่มจาก ครับ อ่าเอาผงกะหรี่ไทยหมักหมู
จะได้หมูจะหอมขึ้นครับ
สันคอ
และหมูนี่เป็นสันคอครับ
ครับผมครับสันคอมันจะนุ่มอร่อยแล้วก็ใส่กระเทียม
อ่าฮะ
ครับคือกระเทียมขิงแล้วก็อ่าหัวหอมใหญ่
ครับใช่
แล้วก็อ่าขึ้นฉ่าย
ขึ้นช่ายนี่ครับ
ครับ ก็เอ่อต้นเอ่อ
กระเทียมขิงขึ้นช่ายหอมใหญ่ครับผม
หอมใหญ่ด้วยนะครับก็ปั่นให้ละเอียดด้วยครับ
ปั่นให้ละเอียดตามด้วยแอปเปิลด้วยนะฮะ
แอปเปิลด้วยครับจะได้
ใส่แอปเปิลด้วยท่านผู้ชม
น้ำซุปมันจะหวานอร่อยครับ
น้ำจะหวานนะแอปเปิลแล้วก็ถึงใส่น้ำเปล่าไปหน่อย
ครับ เติมน้ำปลาครับเพื่อที่จะปั่นให้ง่ายขึ้นครับ
ปั่นง่ายขึ้นนี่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 
ก็ต้องปั่นให้ละเอียดก่อนครับครับ
ปั่นให้ละเอียดก่อน ครับ
จะได้เอ่อผัดแล้วเนี่ยละลายในน้ำได้
ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะเสร็จแล้วเอาน้ำพืชไปผัดไอ้เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยดูนะ
ครับ ครับเนี่ยตอนนี้เป็นน้ำน้ำแต่ว่าผัดสักยี่สิบนาทีกว่าๆ
เออเออ ยี่สิบนาทีนะผู้ชม
จนแห้งแล้วก็สีมันจะเหลือง
นี่แห้งแล้วเหลือแค่นี้
ค่ะครับ
เหลือแค่นี้แล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
โอ้จะเป็นเหมือนวาซาบิ
ครับครับ
อันนี้น้ำมันพืชใส่กระทะอีก
ครับ
ครับ
ก็ผัดพวกหมู
เมื่อกี้ที่เราหมักไว้
กับผักด้วยนะครับใช่ครับ
ที่เราหมักกับผงกะหรี่เอามา
ครับ ค่ะก็หมักให้เอ่อผิวมันจะเกรียมด้วยค่ะค่ะแต่ไม่ต้องสุกมากก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ
ไม่ต้องสุกมากทอดให้แค่ผิวเกรียม
ครับต้มอีกทีนะครับ
เออเออ
เดี๋ยวต้องเอาไปต้มอีก
ถ้าเอ่อเอาเอ่อหัวหอมใหญ่
หอมหัวใหญ่นะครับ
ครับ แล้วก็เอ่อมันฝรั่ง
มันฝรั่งซึ่งมันต้องอยู่ในแกงกะหรี่อยู่แล้วนะเออเออแล้วแครอท
ใช่ครับแล้วก็แครอทครับ ผัดด้วยครับ
นี่
อันนี้ก็นะผัดให้เอ่อผิวมันจะตึงๆให้หอมก่อนนะครับ
เอาไปผัด อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ต้องสุกมากก็ได้นะครับ
โอเคโอเค
ครับแล้วก็เทใส่หม้อ
นี่แล้วก็หมูเมื่อกี้
ครับแล้วก็เอาหมูที่ผัดเมื่อกี้ด้วยครับ
อ่าใส่ด้วย
ครับแล้วก็เครื่องเทศที่ผัดเมื่อกี้นะครับครับแล้วก็เอ่อใช้เอ่อน้ำซุปไก่ครับ
แล้วก็ ใช่ น้ำสต๊อกไก่ใส่ลงไปนี่ครับ
ครับผมใส่ลงไป ต้มสักยี่สิบนาทีจน
ต้มสักยี่สิบนาที
ครับแครอทกับมันฝรั่งนิ่มและปรุงด้วยซอสมะเขือเทศ
อ่า
ซอสเปรี้ยวญี่ปุ่นหรือว่าซอสทงคัตสึนะครับครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อ่าผงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้มันสำคัญมากนะครับ
เนี่ย อ๋อนี่ใส่ลงไป
ก็ใส่หม้อแล้วก็ให้ละลาย
อ่า
ก็น้ำซุปมันจะข้นแล้วก็เอ่อต้องใส่พริกป่น ด้วยเพราะว่าคนไทยชอบเผ็ดใช่ครับ
คนไทยชอบเผ็ดอ่า
อ๋อ
ใช่ครับถ้าเป็นญี่ปุ่นอาจจะเผ็ดกลางๆโอเคแต่คนไทยชอบทานเผ็ดด้วยครับ
อ่าแล้วก็หมูทอดตั้ง
แล้วก็เสิร์ฟด้วยหมูทอด แล้วก็ราดแกงกะหรี่
นี่
ครับ
เหรอ
ครับผมครับ
อย่างนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
แกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับนี่ครับ
อ๋อนี่เขาตักมาแล้ว
นี่
ครับผม
ท่านผู้ชมครับออกมาหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้เขาใช้หมูสันคอนะเพราะมันมีเนื้อแดงและมันมีมันด้วยกินแล้วมันก็จะนุ่มๆ
น
คุรับ
่มๆ
แล้วหมักก่อนฮะอย่าง
ใช่ครับ
พี่อายังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ที่เห็นแล้ว ฮะก็ร้อนเนี่ยร้อนเขาทำจริงๆเขาทำจริงๆนะ
ยังร้อนอยู่เลย
ครับ
แล้วก็หมูเนี่ยเวลาที่เขาเอาไปทอดนะเพื่อให้มันผิวตึงเอาไหม้นิดๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องไม่ต้องสุกเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาไปต้มอยู่ดี
ครับผม
ใช่ไหมผัดผักก็เหมือนกันก็แบบเดียวกันนะต้องการให้มันมีกลิ่นรสชาติมันออกมาเฉยๆนะครับ
อืม
แต่ทางที่ดีที่สุดไปกินร้านเขาง่ายกว่าอื้อเลยนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วจริงๆพอผัดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยให้เอามันหอมทุกอย่างหอมเสร็จเรียบร้อยมันขาดไอ้นี่ไม่ได้ใส่ลงไปปั๊บเรียบร้อยก็คือจบสิ้นกันเลย ก็ออกมาเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่นและอย่างที่พูดว่าก่อนออกรายการแล้วว่าเนี่ยหนึ่งชามอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เป๊ะๆเลยนะครับให้ทายว่าเท่าไหร่เดี๋ยวให้คุณโยบอกทายในใจไว้ก่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ครับคุณโย
อ่าร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้โห
ครับผมครับ
ร้อยยี่สิบท่านผู้ชม
เดี๋ยวนะ มีทั้งแกงกะหรี่มีทั้งทงคัตสึคือเป็นหมูทอดด้วย
ใช่ ถูกต้องครบถ้วนแล้วร้อยยี่สิบบาทอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ผมว่าไม่ไปก็ไม่รู้จะไป
อืม
ถ้ากินที่ห้างก็อาจจะสองร้อยอัพนะครับแต่
ใช่ใช่
ใช่ถ้าไปกิน
ว่า
ใช่ใช่แน่นอนแน่นอน
ที่ห้างสองร้อยอัพแน่นอน
ร้านเราก็ขายแค่ร้อยยี่สิบบาท
ใช่
ครับ
นี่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 ว่ากินอย่างผมนี่ถูกต้องที่สุดใช่ไหมครับ
ถูก
ใช่ครับ
ถูกไหมครับคุณโย
ครับผม
เนื้อแกงกะหรี่ไม่ติดอะไรเลยนะคุณผู้ชมครับ คือมันมีความมันจะมีความเนียนของมันแต่ว่าอันนี้เขาปรับมาแล้วแหละเขาปรับลงมาให้กินได้ง่ายขึ้น
นุ่มนวลนะ
ครับ
แล้วมันเข้าใจง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับแล้วมันหอมมากแล้ว คำแรกกินกับตัวแกงกะหรี่คำที่สองค่อยกินคู่กับทงคัตสึถามว่าตัวผมชอบไหมผมชอบ มันง่าย แล้วโดยราคายิ่งแบบ โอ้โหทำเองไม่ได้อะ ทำเองไม่ได้เลยและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่กินร้านเขานี่คือ OHAYO กับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ
จริงๆแล้วคุณผู้ชมขนาดหนูหนู
ไม่รู้เรื่อง
กินไม่ค่อยเก่งคือหนูเป็นคนไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยกินแกงกะหรี่นะครับ
อืม
ครับ
หนูรู้สึกว่ามันนุ่มนวลมากคุณผู้ชมมันแบบ
ครับ
รสสัมผัสอะ
ครับ
น้ำนี่แบบ
ง่ายๆเลยอ่ะ
จริงๆคุณผู้ชมอร่อยอร่อยโอ้ยอร่อยจริง
ขอบคุณครับありがとうございます
อืม
ใช่
อันนี้อันนี้คืออะไรคุณโย
อืม
อ๋อ
อันนี้
อันนี้คือเอ่อพุดดิ้งอ่ามะพร้าวนะครับ
ใช่เหรอฮะ
ครับตั้งชื่อของลูกสาวอยู่นะครับ
ใช่ไหม
ลูกสาวทำ
ครับใช่ครับ
อื
ขออนุญาตลองเปิดชิมได้ไหมครับ
ม
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
พุดดิ้งมะพร้าว
คุณกินไปแล้วอันหนึ่งครับ
โดโซครับ
ไหน
คุณกินไปแล้วหนึ่งอันครับ
ไม่มี
<laughs> คุณกินหมดไปแล้วหนึ่งอันนั่นครับ
อันนี้พ็อปครับพ็อปประกอบฉากว่ามันมัน
ไม่มีใครเอาอะไรที่เปล่าๆมาประกอบฉากหรอกครับ
มีมีมีเขาบอกประกอบฉากว่าหมดแล้วคืออันนี้
อร่อยดีอากินแล้วเป็นยังไงครับทง
ท่านผู้ชม
แกงกะหรี่อันนี้
คือด้วยราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
จริงคุณผู้ชม
มันมันควรจะ พูดตรงๆเลยครับมันควรจะต่ำสักกว่านี้เยอะมากแต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
อืม อืม
มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวแล้วร้านเขา ทำอะไรด้วยความตั้งใจอย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนี่อันนี้คือ
จริง กิมจิ
หมูผัดกิมจินะฮะครับ
นะเป็นหมูผัดกิมจิ
และในหม้อเนี่ยคือเป็นนาเบะถูกไหม
อืม
ใช่ครับหม้อไฟ
เป็นหม้อไฟ
แล้วเนี่ยอันนี้ผมชอบมากที่สุด
ครับอ่ามะเขือผัดมอมาโบนะครับ
มะเขือ
นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมลองอันนี้ได้ไหมอันนี้คือเป็น
ดอนกอนโลนะครับ
เป็นมากิ
ครับมากิครับ
อันนี้เป็นมากิ
ครับซูชิสไตล์อเมริกันนะครับ
เป็นมากิ
อืม
เออมากิคือจะมีสาหร่ายห่อข้างในนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณกินนี้เนี่ยหน่อยดิ ลองกินมะเขือนี่คุณลองกินของเขาดิ โอ้โหมันเหลือเชื่อจริง อืมเห็นไหม
มะเขือม่วงเนี้ยมันก็เนื้อหวาน
มา อืม
แล้วก็ทำทำกับซอสเผ็ดมันจะ
อืม
อร่อยจริงๆฮะอร่อยมาก
อร่อยครับครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากมากิเขาเป็นไง
อร่อย
น่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปเถอะผมเอาของดีๆมานำเสนอและของดีๆที่
น้ำหนักดีหมดเลยอ่ะ
โอไฮโอ
ราคาท่านรับได้ด้วยคือ OHAYO วันนี้ขอขอบคุณคุณ โยชิเทรุขอบคุณ OHAYO ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะระหว่างซอยหกสิบเอ็ดกับหกสิบสาม
ครับ หกสิบสามในช่วง
สาม
ถนนโชคชัยสี่
สี่
โชคชัยสี่
นะครับ ครับผม
มีแต่ความอร่อยรอท่านอยู่ที่นั่นวันนี้เวลาหมดแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำชานมวานิลา raisin milkshake
รสสัมผัสมันก็จะมากขึ้นมันจะมีความข้นหวานมันจากไอศครีมนะและมีความกรุบกรอบจากตัวอัลมอนด์แต่อัลมอนด์
นี่
เอา นี่นี่
เนื้อน้ำปลาหอมครับ
คือกินไม่หยุดหรอก
ท่านไม่มีคำว่าผิดหวัง
ครับ
มีความนุ่มแล้วก็มีความหนึบอยู่ในตัว
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีกับครูติ๊กด้วยครับ